ครับสวัสดีครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับก็ เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อ Fenix นะครับรุ่น พี ดี สามสิบห้า นะครับ ก็ตัวนี้นะครับลูกค้าส่งมาซ่อมก็คือแจ้งอาการเสียว่า เอ่อ เปิดไม่ติดนะครับ แจ้งอาการเสียว่าเปิดไม่ติดนะ ขอดูหน่อย อ๋อนี่บินอยู่นี่นะครับ อาการเปิดเปิดไม่ได้นะครับ อาการเปิดการเปิดไม่ได้นะครับก็ จากที่ลองเช็คดูนะครับก็ มีทำตกกระแทกหนึ่งจุดนะครับ นี่นะ ถือว่าตกค่อนข้างแรงพอสมควร นะครับ ไฟฉายที่ ที่มัน จะบอกว่าไงดี ไฟฉายไม่ว่าจะตกส่วนไหนตกกระแทกส่วนไหนนะครับ บางทีมันมีผลหมดนะครับ อันนี้ตกค่อนข้างแรงเลยนะครับเพราะว่าตกระยุบไปเป็นสันเลย นะครับ สองข้างจะไม่เหมือนกันเห็นไหมอันนี้คือยุบ นะครับอันนี้สีที่มันยุบออกไป นะ เวลาที่มันตกกระแทกนะครับ บางทีมันก็ไม่ได้เสียเลยนะครับบางทีก็ นานนะครับกว่าจะเห็นผล นะครับบางตัวเป็นปีเลยกว่าจะเห็นผลนะครับบางตัวก็ตกแล้วเสียเลยก็มีนะครับ พวกนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับว่าจะเสียตอนไหนอะไรยังไงแต่ถ้าคุณทำตกปุ๊บ มีปัญหาแน่นอนนะครับสำหรับพวกไฟฉายที่เป็นแนว tactical นะครับไม่ว่าจะเป็น Fenix เป็น Nitecore เป็น Olight อะไรพวกนี้นะครับหลากหลายยี่ห้อไม่ว่าจะแบรนด์จีนแบรนด์ เอ่อของถูกของแพงนะครับ เสียได้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่และระยะการเวลาว่ามันจะเสียเมื่อไหร่ นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับไฟฉาย Fenix ตัวนี้นะครับ พี ดี สามสิบห้า นะครับตัวนี้นะ ก็ซ่อมทำการซ่อมเรียบร้อยนะครับก็กลับใช้ได้ชับเอ่อกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ตอนนี้ลิ้นเริ่มพันแล้วครับพอดี ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับพอดีเป็นไมเกรนปวดหัวเยอะ นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองดูโหมดการทำงานดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ากดสวิตช์ท้ายเปิดหนึ่งครั้งแล้วก็เปลี่ยนโหมดที่สวิตช์คอ นะครับ อันนี้โหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าระดับแสง ระดับที่หนึ่งเบาสุดนับหนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้ามีห้าระดับแสงกดค้างเข้าสโตปนะครับแบบนี้เลย กดอีกหนึ่งครั้งก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับอ่ะกดค้างนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมีแค่ฟังก์ชันแค่นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เรื่องของโหมดการทำงานอันนี้เดี๋ยวลอง ต้องให้พี่เจ้าของไฟฉายเขาลองเช็คดูอีกทีหนึ่งว่ากลับมาใช้งานได้ปกติไหม นะครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่นะ โอเค ก็สำหรับไฟฉาย Fenix PD สามสิบห้า ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า วันนี้ผมจะลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูแบตเตอรี่นะครับที่ เอ่อ ที่เจ้าของเขาส่งมาด้วยนะครับ อันนี้เราก็จะแจ้งบอกเจ้าของไว้ก่อนว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้เริ่มเสียแล้วนะครับ เพราะว่า เอ่อ วัดแล้วมีไฟ นะครับ วัดแล้วมีไฟ ไฟมาแบบขาดขาดหายหายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมปรับไปที่หน้าจอไปที่มิเตอร์นิดหนึ่ง อุ้ย เห็นกำแล้ว <laughs> กล้องขาตั้งกล้องหลุดออกจาก ขาตั้งกล้องหลุดออกจากขา ขาเสียบ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง จะจะหยุด จะหยุดกล้องก็หยุดไม่ได้นะครับ เพราะว่ากล้องมือถือติดอยู่กับมือนะครับ ถ้าหยุดกล้องคือต้องถ่ายวิดีโอใหม่เลย ขี้เกียจตัดต่อนะครับ ช่วงนี้ปวดหัวเยอะเลยไม่อยากตัดต่อวิดีโอ นะครับ อ่ะ ลองดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยว อืม นี่ ไฟมาเหลือ สองจุดแปด โวลต์นะครับ ขออนุญาตขยับนิดนึง ช่วงนี้ตัดต่อวิดีโอไม่ไหว <laughs> นะครับ ปวดหัวจริง นะครับ อ่า อันนี้ก็ มิเตอร์วัดไฟนะครับ มองไปที่ไกลๆนู้นเลย ไฟเหลืออยู่ สองจุดแปด โวลต์ บางทีก็วัดขึ้น บางทีก็วัดไม่ขึ้นนะครับ อันเนี้ยแบตเตอรี่มีปัญหานะครับ แล้วก็ เปิดไฟฉายบางทีก็ติด บางทีก็ไม่ติดนะครับ อันนี้ก็ให้เปลี่ยนนะ ให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ เลือกแบตเตอรี่ที่เป็นหัวนูนนะครับ จะใช้งานได้กับ Fenix PD สามสิบห้า นะครับ อันนี้ที่ผมใส่อยู่เป็นแบตเตอรี่ เก่าและ อันนี้ก็มาสปอร์ตหัวเองนะครับ อ่า เลือกแบตเตอรี่ที่มีหัวนูนนะครับ ถ้าเราเอาหัวเรียบใส่เข้าไป มันก็เปิดไม่ติดนะครับ เพราะว่าวงจรมันเป็นแบบ ต้องใช้แบบหัวนูนเท่านั้นนะครับ ถ้าใส่หัวเรียบไปก็เปิดไม่ติดนะ ต้องเลือกแบตเตอรี่ที่มีเป็นหัวนูนเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ อ่า ก็ โอเค นะครับสำหรับไฟฉาย Fenix PD35 ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมส่งกลับหาเจ้าของไฟฉายแล้วนะ ก็พี่ๆท่านใดสนใจจะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับยินดีให้บริการครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า ก็ได้นะครับ ช่างมิ้นครับ สวัสดีครับ